เอราวัณการ์นิเย่ดาวเตะทีมชาติไทยย้ายจากสโมสรโอลิมปิกลียงไปร่วมทีมลองทีมดังในลีกเอิงของฝรั่งเศสเพื่อโอกาสในการลงสนามมากยิ่งขึ้น สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมธงคอบอลจริงต้องมุมธงนะครับวันนี้ยังคงมีข่าวสารความเคลื่อนไหวรวมไปถึงคอนเทนต์ฟุตบอลจากทั่วโลกมาอัปเดตกันเหมือนเดิมนะครับก่อนอื่นฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงไว้หน่อยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันวันนี้ขอไปเกาะติดตลาดซื้อขายนักเตะนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทยนะครับที่เล่นอยู่ในยุโรปแล้วก็เล่นในลีกใหญ่ของยุโรปด้วยนะครับเขาคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็คือเอราวัณการ์นิเย่นั่นเองนะครับซึ่งเป็นปีกดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับตอนนี้เจ้าตัวอายุเพียงแค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นนะครับแต่ว่าฝีเท้าเนี่ยก็ยอดเยี่ยมจนติดทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีไปแล้วนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางเอราวัณการ์นิเย่ก็เป็นนักเตะนะครับในอะคาเดมี่หรือว่าทีมสำรองนะครับของทางโอลิมปิกลียงซึ่งเป็นทีมดังของลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็เคยโดนเปาโลฟอนเซกานะครับซึ่งเป็นกุนซือใหญ่ของโอลิมปิกลียงเนี่ยดันขึ้นไปฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่อยู่บ้างนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับอนาคตของการ์นิเย่เนี่ยมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะในเรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับที่เขาบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องแล้วก็เจ็บเรื้อรังนะครับก็ทำให้ฟอร์มมันไม่มีความสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ทางโอลิมปิกลียงเองเนี่ยก็ไม่ได้ค่อยให้โอกาสเขามากนักนะครับก็ทำให้ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวตัดสินใจย้ายทีมนะครับก็ตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมลีกเอิงอย่างทางสโมสรลองนั่นเองนะครับซึ่งสโมสรลองเองก็เป็นหนึ่งในสโมสรชั้นนำนะครับของลีกเอิงฝรั่งเศสสิ่งหนึ่งที่ชัดเจนแล้วก็น่าสนใจอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือสโมสรลองเนี่ยก็เป็นสโมสรที่มักจะปั้นนักเตะดีๆนะครับแล้วก็ปล่อยให้บรรดาบิ๊กทีมในยุโรปซื้อตัวไปร่วมทีมหลายต่อหลายคนหลายต่อหลายรุ่นแล้วนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นที่ผมว่าแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกน่าจะจำชื่อแล้วก็น่าจะรู้จักก็คืออับดุลโคดีคูซานอฟนะครับกองหลังดีกรีทีมชาติอุซเบกิสถานแล้วก็เป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปัจจุบันก็เล่นให้กับสโมสรลองนี่แหละครับก่อนที่จะย้ายไปโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับสำหรับทางเอราวัณการ์นิเย่เพราะว่าตัวเขาเองก็อยู่กับลียงมาหลายปีแล้วนะครับก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับแต่ว่าตอนนี้ก็เลือกย้ายทีมซึ่งสัญญาระหว่างเอราวัณการ์นิเย่กับสโมสรลองเนี่ยเขาก็จะเซ็นสัญญาระยะสั้นนะครับเพียงแค่สองปีเท่านั้นนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเมื่อย้ายทีมแล้วเนี่ยชองหลุยเลอก้านะครับซึ่งเป็นผู้อำนวยการกีฬาของลองเนี่ย ก็ได้ออกมาชื่นชมนะครับพรสวรรค์ของเอราวัณการ์นิเย่นะครับว่าเอราวัณเนี่ยเป็นนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์สูงนะครับการเซ็นสัญญาอาชีพครั้งนี้ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาของตัวเอราวัณเองนะครับซึ่งทางสโมสรลองเนี่ยก็บอกว่าติดตามฟอร์มของเอราวัณมานานแล้วก็ได้รับคำแนะนำโดยตรงจากปีแอร์ซาสที่เคยร่วมงานกับเขาที่ลียงเขาเป็นนักเตะที่เทคนิคดีมีพลังและเน้นการเล่นเพื่อทีมด้วยนะครับซึ่งทางเอราวัณการ์นิเย่เนี่ยก็จะยังไม่เล่นทีมชุดใหญ่ของลองนะครับเขาก็จะยังคงเล่นทีมระดับเยาวชนแล้วก็ทีมสำรองของสโมสรลองก่อนแต่ว่าถ้าทำผลงานได้ดีนะครับโอกาสที่จะก้าวขึ้นไปเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของลองก็มีสูงเลยทีเดียวนะครับส่วนผลงานของลองในซีซั่นเนี้ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้พวกเขาก็อยู่อันดับหัวแถวของตารางคะแนนลีกเอิงนะครับตอนนี้อยู่อันดับสี่ของตารางคะแนนมีสิบหกคะแนนนะครับตามหลังโอลิมปิกมาร์เซย์ซึ่งเป็นทีมจ่าฝูงอยู่เพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นนะครับการเดินทางครั้งใหม่ของเอราวัณการ์นิเย่เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าร่างกายของเขาฟิตนะครับไม่มีการบาดเจ็บรบกวนผมเชื่อว่าโอกาสที่จะเห็นนักเตะดีกรีทีมชาติไทยเนี่ยลงเล่นในลีกเอิงของฝรั่งเศสก็มีสูงนะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้เรามีนักเตะทีมชาติไทยสองคนนะครับที่เล่นในลีกยุโรปเลยนะครับคนแรกก็คือเอราวัณการ์นิเย่ส่วนอีกหนึ่งคนก็คือนิโคลัสมิเคลสันนะครับที่เล่นให้กับเอเวอร์แบกนะครับซึ่งเป็นทีมระดับกลุ่มนำนะครับของลีกาสองเยอรมันนะครับในอนาคตก็หวังว่านักเตะไทยจะก้าวไปเล่นในต่างประเทศมากยิ่งขึ้นส่วนอนาคตของเอราวัณจะปังหรือพังเวลาเท่านั้นครับจะเป็นเครื่องพิสูจน์วันนี้นะครับก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวของนักเตะไทยที่นำมาฝากกันวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมุมธงกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ